TawanReview สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่าอยากจะทำปีกหยดน้ำเป็นโฟมเนี่ยนะครับ อยากทำปีกหยดน้ำแต่ว่าเวลาที่เราไปซื้อมาจากที่ร้านเนี่ย เขาจะขายมาเป็นคู่แบบนี้ พอเราแกะออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ข้างล่างเรียบนะครับที่เป็นข้างล่างเรียบ ข้างบนโค้ง ซึ่ง ที่ร้านเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ทำปีกหยดน้ำขายเนี่ย เราจะมีวิธีการยังไงบ้าง มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ปีกหยดน้ำแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคำแนะนำนะครับให้ซื้ออย่างนี้มาสองคู่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จัดการเอาคู่ที่หนึ่งเนี่ย มาติดแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ เราก็เอาปีกอย่างนี้มาใช่ไหมครับพอเราได้มาสองคู่เนี่ย เรามาจัดการวางเรียบอย่างนี้เสร็จ เราก็เอาด้านนี้ออกก่อนนะครับ ด้านหนึ่ง แล้วเราก็สปาเนี่ยที่เราจะเตรียมมาเนี่ยนะครับ เป็นแบบวงกลมก็ได้ เป็นท่อกลมๆเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นทรงสามเหลี่ยมก็ได้ ฝังลงไป สมมุติว่าเอา วงกลมแล้วกันนะครับ ขุดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝังท่อตรงนี้ลงไปข้างเดียว หลังจากนั้นอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็มาฝังข้างใต้นี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้ละมาข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นปีกแบบนี้ข้างหนึ่ง พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยเนี่ย เราก็เอาด้านนี้มานะครับ อ่าเราก็เอาด้านนี้มา ประกบลงไปนะครับ ทากาวให้เรียบร้อย ก็จะได้ออกมาเป็นปีกทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับ ซึ่งแล้วแต่เราว่าต้องการให้ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันหรือว่าด้านนี้ใหญ่ ด้านนี้เล็กกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เราก็แจ้งทางร้านไปนะครับ เวลาที่ประกบมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะนี่เรียบร้อยนะดูข้างๆ พอปิดงานมาเราไม่รู้แล้วนะครับ มันก็เป็น หยดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะให้สวยเราก็ทำสีไซส์เรียบร้อย แอรอนเราก็ทำเพิ่มเข้ามาเองก็ได้นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ก็ต้นทุนก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็จัดการ ดี ไอ วาย ทำเองได้เลยครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ